This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านย้อนไปดูสังคมนะครับที่จะทำอะไรก็ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้กับเจ้าหน้าที่ มาเฟียเป็นเพื่อนกับตำรวจ ตำรวจใช้อำนาจในการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับมาเฟีย จนกระทั่งที่สุดครับความเน่าเฟะเหล่านี้นำไปสู่การปรับโครงสร้างตำรวจครั้งใหญ่จนองค์กรตำรวจของพื้นที่นั้นกลายเป็นองค์กรตำรวจที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียกันด้วย ผมกำลังหมายถึงการปฏิรูปตำรวจฮ่องกงในทศวรรษที่ 1970 อันเป็นที่มาของการตั้งองค์กรการต่อต้านคอร์รัปชันที่ถือได้ว่าเป็นอิสระโดยสมบูรณ์แบบในทุกระดับ และสามารถตรวจสอบองค์กรราชการในพื้นที่นั้นได้อย่างถึงรากถึงแก่น และนั่นก็คือองค์กร ICAC ของฮ่องกงและเรื่องราวที่นำไปสู่การปฏิรูปตำรวจในเกาะฮ่องกงในยุคที่มีอังกฤษนั้นเป็นเจ้าอาณานิคมกันอยู่ครับ ย้อนกลับไปสู่เกาะฮ่องกงครับในทศวรรษที่ 5060 ก็เหมือนกับหลายๆประเทศทั่วโลกกันเลยที่เศรษฐกิจนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับฮ่องกงเองนั้นนอกไปจากอุตสาหกรรมการเดินเรืออุตสาหกรรมการเงินกันแล้ว อุตสาหกรรมการผลิตถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของอุตสาหกรรมฮ่องกงในเวลานั้นแต่สิ่งที่สื่อได้ว่าเป็นพิษที่วนเวียนอยู่ในสังคมฮ่องกงก็คือเรื่องของการคอร์รัปชัน ซึ่งถือได้ว่าทำกันเป็นล่ำเป็นสันกันในทุกๆมิติเลยจนมีคำกล่าวคำนี้ครับหมูฉีนหมูซอย ไม่มีเงินก็ไม่มีน้ำเป็นการสะท้อนออกซึ่งคำว่า ทุกอย่างต้องจ่ายเงิน คนป่วยถ้าต้องการให้รถพยาบาลนั้นนำไปส่งที่โรงพยาบาลก็จะต้องจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาให้กับคนขับ คนบ้านไฟไหม้ต้องการจะให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำก็จะต้องจ่ายเงิน จะขอบ้านเช่าของรัฐก็จะไม่ต้องใส่ซองให้กับเจ้าหน้าที่ จะเอาลูกเข้าโรงเรียนไม่ต้องพูดถึงก็ต้องจ่ายตังค์อย่าว่าแต่คนฮ่องกงเองนะครับฝรั่งอังกฤษเจ้าอาณานิคมเองที่อยู่ที่นั่นจะทำพาสปอร์ตเอกสารราชการก็จะต้องจ่ายเงินใส่ซองให้กับเจ้าหน้าที่ในทุกๆระดับชั้นกันด้วย ลองคิดดูนะครับว่านี่อยู่ภายใต้ระบอบอาณานิคมของอังกฤษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันในเวลานั้นไม่ใช่เฉพาะคนจีนพื้นที่แต่ยังมีเจ้าหน้าที่ฝรั่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอังกฤษเองอีกด้วย มาถึงในปี 1967 ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปีทองของวงการตำรวจฮ่องกงก็ว่าได้ครับพอรัฐบาลอังกฤษในฮ่องกงในเวลานั้น ประกาศว่าจะมีการขึ้นค่าเรือโดยสารข้ามฟากก็คือฝั่งฮ่องกงและเกาลูนก็คือเรือ Star Ferry ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นหูกันดีโดยณเวลานั้นเป็นการประกาศว่าจะมีการเพิ่มค่าโดยสารทีเดียว 25% ณ เวลานั้นต้องยอมรับครับว่าอุโมงค์ลอดระหว่างสองฝั่งเกาลูนและฮ่องกงที่ให้รถข้ามนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดังนั้น Star Ferry จึงเป็นช่องทางแค่ช่องทางเดียวในการข้ามฟากกันไปมา การขึ้นค่าเรือทีเดียว 25% เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนฮ่องกงกันด้วย และนำไปสู่การชุมนุมประท้วงใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฝั่งเกาลูนบริเวณถนนนาธานโรดนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็จะมีสน.หลากหลายสน.ซึ่งคนไทยคุ้นชื่อกันดี เช่น เกาหลง เหยาหมาตี จงหวน มีการประท้วงลุกลามมีคนรุ่นใหม่เข้าร่วมกันเป็นจำนวนมากมายทีเดียว รัฐบาลบริติชฮ่องกงในเวลานั้น ใช้แก๊สน้ำตาไปเป็นหลักร้อยกระป๋องในการควบคุมฝูงชนในเวลานั้น ถือเป็นจราจรขนาดใหญ่ทีเดียว ที่สุดสามารถหยุดยั้งสถานการณ์ในครั้งนั้นได้ จากนั้นชื่อของกรมตำรวจฮ่องกงจึงได้รับเกียรติจากรัฐบาลที่ลอนดอน มีการสถาปนาชื่อว่า Royal Hong Kong Police Force เพิ่มคำว่า Royal เป็นการเพิ่มเติมให้เห็นถึงการยกระดับหน่วยงานของรัฐให้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งกันด้วย สถานการณ์แบบนี้เองครับ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหลายคนได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจีนฮ่องกงเอง หรือว่าตำรวจอังกฤษเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นแกนนำในการที่จะปราบปรามการชุมนุมประท้วงในครั้งนั้นกันด้วย คนสองคนที่อยากจะเอ่ยชื่อถึงครับ ซึ่งเติบโตมาจากการควบคุมฝูงชนในครั้งนั้น คนแรกเป็นนายตำรวจหนุ่มใหญ่ลอเหลา มีชื่อว่าเหลหลอกตามภาษากวางตุ้ง ก็มีชื่อตามภาษาจีนกลางว่าหลุยเลอร์หลุยม่อเลอร์ ที่นอกจากจะได้รับเครดิตอย่างมากในการปราบฝูงชนในครั้งนั้นแล้ว ก่อนหน้านั้นเขาถือได้ว่าเป็นหัวหน้าตำรวจในการทลายแก๊ง 14K ในกลางทศวรรษที่ 50 ถือเป็นหนึ่งใน 4 สารวัตรสอบสวนชื่อดังของฮ่องกง หรือที่มีฉายาว่าสี่ตายท่ามเชิง มีความหมายว่า 4 พญายมแห่งการสืบสวนของเกาะฮ่องกง นอกเหนือไปจากนี้ ชื่อของเหลยหลอก ยังถือว่าไม่มีความเกี่ยวพันกันกับมาเฟียการค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ของฮ่องกง ที่มีชื่อว่า อุมซิกฮาวหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของเป๋ห่าวอยากเป็นเจ้าพ่อ ซึ่งถูกสร้างมาเป็นหนังอยู่หลายครั้งเหมือนกัน บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของแมวจับหนู บางคนบอกว่าแมวกับหนูเป็นเพื่อนกัน อย่างที่ไม่มีใครรู้ในโลกสาธารณะ อีกหนึ่งคนที่รับการโปรโมทในช่วงกรอบเวลาดังกล่าวจากการปราบจลาจลในปี 1960 นั้น ก็คือรองผู้กำกับสน.เกาลูนที่มีชื่อว่า Peter Fitzroy Godber ก็เป็นตำรวจสัญชาติอังกฤษที่อยู่ในสน.เกรด A มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นสน.เกาลูนเองก็ดี หรือสน.สนามบินแห่งชาติไข่ตักอีกด้วย หลายท่านอาจจะถามว่าเรื่องราวของการคอร์รัปชันของตำรวจฮ่องกงนั้นไม่มีหน่วยงานตรวจสอบหรือคำตอบคือในกรมตำรวจฮ่องกงเองนั้นมีหน่วยงานตรวจสอบคอร์รัปชันกันเองภายในกรมตำรวจ แต่เหมือนกับจะไม่เคยจับใครได้เลยเพราะเป็นการตรวจสอบกันเองภายในกลุ่มตำรวจด้วยกันเอง จนกระทั่งในปี 1970 ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร ไม่แบ่งนายหรือเป็นเพราะตำรวจตัดตำรวจหรือเป็นเพราะมาเฟียจากฝั่งตรงข้าม จนกระทั่งทำให้เหลยหลอกบุคคลซึ่งครั้งหนึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสี่มือสอบสวนระดับพระกาฬของฮ่องกงนั้น ถูกกรมตำรวจค้นพบได้ว่ามีเงินอู้ฟู่มหาศาลถึง 500 ล้านเหรียญฮ่องกง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเงินที่เยอะมากมายมหาศาล เหลยหลอกเองได้มีการโยกเงินนั้นไปในบัญชีต่างประเทศเกือบจะ10ประเทศทั่วโลกกันด้วย มีการยักย้ายถ่ายเทแบ่งเงินกันไม่ว่าจะเป็นบัญชีของตัวเอง หรือบัญชีของภรรยาซึ่งมีชื่อว่าฉอยจันทั้งสองคนจึงถูกที่จะควบคุมตัวในข้อหารวยผิดปกติ เพราะไม่สามารถที่จะอธิบายที่มาของเงินถึง 500 ล้านเหรียญฮ่องกง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลเหล่านั้นได้ แต่เจ้าตัวครับคือเหลยหลอกและภรรยาก็คือฉอยจัน รู้อยู่ดีว่าจะต้องถูกดำเนินคดี เลยเดินทางในการที่จะหนีพร้อมกับลูกอีก 8 คนไปยังแคนาดาและไต้หวัน ก่อนที่จะเอาเงินดังกล่าวนั้นไปใช้ในต่างประเทศ ถึงแม้ว่าจะเหยียบเกาะฮ่องกงไม่ได้เลย แต่พวกเขาก็ดำรงชีวิตมาอีกยาวนาน เหลยหลอกนั้นเสียชีวิตตอนที่อายุ 82 ปีกลับมาฮ่องกงอีกไม่ได้เลย แต่ไม่แต่เพียงตำรวจสัญชาติฮ่องกงแต่เพียงอย่างเดียวครับ เพราะตำรวจสัญชาติอังกฤษเองอย่างรองผู้กำกับที่ได้รับการเลื่อนยศบ่อยๆในระยะหลังๆคือปีเตอร์ฟริตซ์รอยกอตเบอร์เอง ถูกตรวจค้นครับว่ามีเงินมากถึง 4.4 ล้านเหรียญฮ่องกง ถ้าเทียบกับเงินที่เหลยหลอกยักยอกไปในครั้งนั้นถือว่าน้อยมากๆ แต่กระนั้นก็ตามแต่ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลในเวลาดังกล่าวด้วย ถ้าเทียบเงิน 4.4 ล้านเหรียญฮ่องกงในวันนั้น ปัจจุบันก็คือประมาณ 5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 160 ล้านบาทในวันนี้ ถือว่าเงินไม่เยอะมากนักสักเท่าไหร่ แต่เป็นการสร้างความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจของคนฮ่องกง สาเหตุเพราะว่ากอตเบอร์สามารถที่จะหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจฮ่องกง และเดินขึ้นเครื่องบิน จากสนามบินไคตักกลับไปที่สหราชอาณาจักรบ้านเกิดได้แบบง่ายๆ แน่นอนครับว่าทำให้ประชาชนนั้นไม่พอใจและมีการชุมนุมประท้วงต่อต้านความไม่โปร่งใสของกรมตำรวจที่มีกันมาอย่างยาวนานที่สวนวิกตอเรีย จนในที่สุดอังกฤษสามารถจับตัวกอตเบอร์ได้ และดำเนินการส่งกลับมาดำเนินคดีที่ฮ่องกง ต้องโทษจำคุก 4 ปี ริบเงินที่เหลืออยู่กลับมาได้ 250,000 เหรียญฮ่องกงกันด้วย ในเวลาดังกล่าวรัฐบาลลอนดอนเองตระหนักถึงสนิมคอร์รัปชันในวงการเจ้าหน้าที่ และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของฮ่องกง ผู้ว่าการเกาะฮ่องกงในเวลานั้น ซึ่งมีชื่อว่าเซอร์เมอรี่แมคลาโฮสซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งนี้ยาวนานที่สุดถึง 10 ปี 6 เดือน ตัดสินใจที่จะมีการขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษที่ลอนดอน ในการวางโครงสร้างกวาดล้างคอร์รัปชันให้สิ้นซาก ที่สุดครับ อังกฤษได้มีการส่งนักกฎหมายชาวสกอตติชมือฉมังที่มีชื่อว่า Alastair Blair-Kerr มาทำการศึกษาโครงสร้างการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันที่นำมาสู่องค์กรที่เราดูในหนังจีนบ่อยๆ ก็คือองค์กร ICAC ลิมเจ้งกงฉือซึ่งเป็นองค์กรอิสระไม่ขึ้นกับกรมตำรวจอีกต่อไปแล้ว ขึ้นตรงกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่โดยตรง และในปี 1974 องค์กรนี้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมไปกับการปฏิรูปวงการตำรวจกันอย่างขนาดใหญ่ ณ เวลานั้น ICAC ดำเนินคดีเกี่ยวกับการคอร์รัปชันของตำรวจนับร้อยร้อยรายในเดือนเดียวนำไปสู่การทำโทษอย่างมโหฬาร ดังที่เราอาจจะเคยได้ยินครับตามหนังจีนว่าการเป็นตำรวจในยุคทศวรรษ 60 และ 70 ถือเป็นความน่าละอายสำหรับลูกหลานเป็นที่สุด ในขณะเดียวกันได้มีการเข้าไปดูในรายละเอียดว่าการปรับโครงสร้างนั้นจำเป็นต้องมีการพิจารณาถึงผลตอบแทนที่จะให้กับข้าราชการตำรวจฮ่องกง โดย Alastair Blair-Kerr ซึ่งเป็นแม่งานในการปฏิรูป มองแล้วว่า เงินเดือนตำรวจฮ่องกงนั้นถือได้ว่าต่ำมากถ้าหากว่าเทียบกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และนั่นถือเป็นรากฐานของการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้มีการปรับเงินเดือนให้สอดคล้องกันกับค่าครองชีพของฮ่องกง ซึ่งณเวลานั้นถูกตำหนิรุนแรง ว่าการเพิ่มเงินเดือนให้กับกลุ่มที่ถือว่าถูกตราหน้าหนักที่สุดว่าคอร์รัปชันคือสิ่งที่ผิดมหันต์แต่ท้ายที่สุดผลออกมาคือเจ้าหน้าที่กรมตำรวจในปลายยุคทศวรรษ 70 นั้น พลิกกลับมากลายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความสะอาดมากขึ้น และกลายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถือได้ว่าดีที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชีย ดังที่พวกเขาตั้งปณิธานเอาไว้ตอนต้น ของการปฏิรูปตำรวจว่า พวกเขาต้องการจะเป็น Asia's Finest หรือตำรวจที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่าความเอาจริงเอาจังของประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษ คือองค์ประกอบที่มีความสำคัญ ในการที่อังกฤษนั้นสามารถที่จะปฏิรูปตำรวจในเกาะฮ่องกงได้เป็นผลสำเร็จ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.